สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับสู่โลกแห่งความเชื่อ และความมหัศจรรย์ของหมอวาส Amazing Tarot ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านสู่ channel ของหมอวาสนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามเลยนะคะ วันนี้หมอวาสจะมาทำ Pick a deck Pick a card ตามคำเรียกร้องของทุกทุกทุกท่านนะนะคะ ในหัวข้อที่ว่าความรักระหว่างราศีวันนี้จะเป็นคิวของชาวราศีมังกร ชายมังกร และหญิงราศีสิงห์ชายมังกรหญิงสิงห์นะคะ วันนี้ความรักของเขาในช่วงของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครึ่งปีหลังจะเป็นอย่างไรนะคะสำหรับใครก็ตามนะที่อยากให้หมอวาสช่วยจัดคิวดูดวงราศีของตัวเองหน่อยแบบส่วนตัวหน่อยนะคะ ถ้าอยากดูส่วนตัวทักส่วนตัวแต่ถ้าอยากให้หมอวาสทำคลิปบนช่อง YouTube นะคะ คุณอาจจะต้องบอกด้วยว่าโพสต์ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ ชายราศีอะไรอายุเท่าไหร่ หญิงราศีอะไรอายุเท่าไหร่ให้หมอวาดด้วยนะคะสำหรับคุณถ้าอยากให้หมอวาดดูผ่านคลิป YouTube และสำหรับความรักที่เป็นชายรักชายก็ต้องบอกด้วยว่าชายราศีอะไรอายุเท่าไหร่ อีกคนก็ต้องบอกว่าชายราศีอะไรอายุเท่าไหร่ความสัมพันธ์อย่างเงี้ยนะคะ หมอวาดจะได้ มันคือมีความละเอียดเกิดขึ้นแล้วมันจะได้ดูได้ชัดขึ้นนะคะอ่ะวันนี้นะคะตามคำเรียกร้องค่ะ ชายมังกรหญิงสิงห์เรามาดูกันว่าชายราศีมังกรหญิงราศีสิงห์ความรักของเขาสถานการณ์ตอนนี้ปัจจุบันนี้เป็นอย่างไรนะคะ คนที่มาดูคลิปนี้คลิปนี้เป็นคลิปที่ไม่มีวันหมดอายุ แต่มันจะใช้อัปเดตได้ในเดือนที่คุณจะดูหนึ่งเดือนข้างหน้าที่จะเกิดขึ้นหรือผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นหนึ่งการพยากรณ์หนึ่งการคำตอบเท่านั้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถ้าอยากเดี๋ยวพอปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หมอวาสก็จะทำใหม่ให้นะคะ มาดูค่ะว่าสถานการณ์ในหนึ่งเดือนข้างหน้าของ ชายราศีมังกรกับหญิงราศีสิงห์ความรักตอนนี้เป็นอย่างไรหมอวาดมีไพ่อยู่ตรงหน้าทั้งหมดสองกองนะคะกองที่หนึ่งนะคะเป็นรูปกาแล็กซี่กองที่สองเป็นรูปต้นไม้ดูง่ายๆเลยค่ะกองที่หนึ่งกาแล็กซี่กองที่สองต้นไม้ตั้งจิตอธิษฐานเอ่ยชื่อแฟนของเราขึ้นต้นตามด้วยชื่อเรานะคะแล้วก็เอ่ยราศีให้ถูกต้องด้วยเมื่อตั้งจิตอธิษฐานเรียบร้อยแล้วเลือกกองไพ่ที่อยู่ตรงหน้านะคะหนึ่งกองสำหรับการพยากรณ์เท่านั้น อย่างอย่าลังเลนะเลือกแล้วรอแป๊บหนึ่งค่ะเดี๋ยวหมอวาดให้เวลาห้าวินาทีค่ะเชิญเลือกกองไพ่ได้เลยจ้ะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการเลือกกองไพ่ที่อยู่ตรงหน้านะมาหมอวาดขออนุญาตเก็บกองนี้ก่อนนะคะ เราไปต่อที่กองกาแล็กซี่ก่อนนะคะความรักระหว่างราศีระหว่างชายราศีมังกรกับหญิงราศีสิงห์จะเป็นอย่างไรบ้างนะ ชายราศีมังกรกับหญิงราศีสิงห์ความสัมพันธ์ระหว่างกันและกันเป็นยังไงอ้าวทำไมขึ้นแบบนี้ล่ะคะ คุณกำลังมีปัญหากันหรือเปล่าเอ่ย หืม ขึ้น Seven of Swords นี่คือมีคนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์เนี่ย เริ่มรู้สึก มีความลับระหว่างกันและกันกับความเป็นคู่รักแล้วนะคะ มีความรักเกิด เขาเรียกว่ามีความลับเกิดขึ้นนะ ขอดูนิดนึง ถึงขั้นจะแอบมีคนอื่นไหม อุ้ย แม่ราชินีพระจันทร์ แม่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 โผล่มาจนได้ อืม Justice อีก ฟังหูไว้หูนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณนะ เดี๋ยวหมอวาสขออนุญาตเปิดไพ่สำรับที่สอง เพื่อตอกย้ำการพยากรณ์ซ้ำสองรอบว่าไพ่เนี่ยเขา ชี้นำการพยากรณ์นี้ไปในทิศทางเดียวกันหรือเปล่านะคะ เพื่อก่อให้เกิดความมั่นใจสำหรับหมอวาสด้วยและทุกและคนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ด้วยนะคะ มาเรียบร้อยแล้วนะคะ คนที่เลือกไพ่กองนี้นะคะ เลือกไพ่กาแล็กซี่นี้บอกได้เลยค่ะ ความรักระหว่างชายราศีมังกรหญิงราศีสิงห์คุณความรักคุณกำลังมีปัญหา เกิดความลับขึ้นในใจเป็นความลับนะคะ เป็นความลับที่เกิดขึ้นในใจและความลับนี้เกิดจากบุคคลที่สามด้วย มีโอกาสที่ใครสักคนหนึ่งจะแอบมีบุคคลที่สามเกิดขึ้นในใจคำว่าบุคคลที่สามเนี่ยอาจจะมาแค่อยู่ในระดับแอบปลื้มเรา แอบปลื้มแฟนเราแอบปลื้มเราแอบปลื้มเราไม่รู้แหละเข้าทางใดทางหนึ่งแอบปลื้มจนเรารู้สึกตัวแฟนเรารู้สึกตัวได้ ขึ้นอยู่กับว่าคนของเราและเราหรือหรือคู่ของเราเนี่ย มั่นคงแน่วแน่กับความสัมพันธ์ของเราแค่ไหนถ้ามั่นคงก็จะไม่ไม่ไม่เซไม่เป๋ความรู้สึกแต่บอกได้เลยว่ามันเป๋เป๋เซเซอยู่นะคะมันแอบคิดอยู่นะคะเริ่มมีความลับเริ่มมีการแอบ จะพูดคำว่า มีการกระทำที่มันไม่ถูกต้องเหมาะสม เกิดขึ้นในเชิงชู้สาวด้วยแต่บอกได้เลยค่ะ เอ่อคุณต้องใช้น้ำเย็นเข้าลูบตอนนี้ถ้าคุณรู้สึกว่ายังไม่ชี้ชัดในเรื่องของการที่ใครสักคนหนึ่งมีบุคคลที่สามหรือเปล่า นั่นหมายความว่าคุณอย่าผีผามมัน เคสนี้บอกตรงๆนะมันเหมือนว่าผู้ชายกำลังปันใจราศีมังกรชายราศีมังกรเนี่ยมีความฮึกเหิมในใจค่อนข้างที่จะเป็นหนุ่มที่มีเสน่ห์ในตัวเองด้วยไม่แปลกเลยที่จะมีใครสักคนก้าวเข้ามาในชีวิตของชายมังกรคนนี้นะคะและหญิงราศีสิงห์บอกได้เลยเป็นคนที่ดุเป็นคนที่ตรงไปตรงมาถ้ารู้อะไรแล้วห้ามอารมณ์ไม่ได้ห้ามปากไม่ได้ห้ามการซักถามไม่ได้เพราะฉะนั้น แล้วเป็นคนมีเซนส์ดีอีกแน่มันเป็นแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นคุณจะต้องระมัดระวังความรักคุณยังไม่ถึงขั้นที่จะจบกันหรือว่าอับปางหรือว่าจะมีปัญหาแต่มันเป็นความรักที่คุณทั้งคู่ต้องกลับมาปรับจูนกันใหม่ภายในเร็ววันอย่าให้บุคคลที่สามหรือเงาในจันเนี่ย ผู้หญิงในเงาเนี่ยมันเด่นชัดไปกว่าตัวคุณนะคะ เนี่ยอย่าคุณเป็นคู่รักที่ยังอยู่ในสถานะคู่รัก แต่อย่าให้เงาอันเนี้ยมันเด่นกว่าคุณ คุณยังอยู่ในจุดของ The Lover เป็นคู่รักกันแต่มีบททดสอบคือบุคคลที่สามก้าวเข้ามา ซึ่งบุคคลที่สามยังอยู่ในขั้นตอนของการแบบทำให้ใจของแฟนเราเนี่ยมันเป๋ แล้วแฟนเรามันก็เป๋จริงด้วย เพราะขึ้นมาแบบนี้คือเป๋เลย อาจจะมีการแอบพูดคุยกันหรือมีมีการแอบติดต่อกันเกิดขึ้นบ้างแล้ว และ คุณเป็นคนตรงไปตรงมา ถ้าคุณรู้หรือจับได้คาหนังคาเขาอ่ะ คุณพร้อมที่จะคาดโทษเขาทันที justice และคุณพร้อมที่จะอยู่อย่างสวยๆ โดยไม่มีเขา ถ้าเขาไม่ให้เกียรติคุณหรือผิดคำพูดหรือไม่รักษาสัญญา หรือโกหกคุณขึ้นมา แล้วเซนส์คุณมันก็ดีซะด้วยสิ หมอวาดบอกได้เลยว่ามีโอกาสที่จะมีรักซ้อนแบบมีบุคคลที่สามเกิดขึ้นในชีวิตเรา ในชีวิตคู่ของเราด้วย เพราะฉะนั้นชายราศีมังกรหญิงราศีสิงห์เตือนชายราศีมังกรถ้าคุณกำลังดูคลิปนี้อยู่บอกได้เลยแฟนคุณไม่ได้โง่นะคะ แฟนคุณไม่ได้ปิดหูปิดตาแฟนคุณน่ะฉลาด แต่พยายามที่จะไม่ให้มันมีเรื่องบั่นทอนในความสัมพันธ์ และพยายามจับให้ได้ และจับคาหนังคาเขาอยู่ขอเตือนไว้เลยชายราศีมังกรถึงแม้ว่าคุณจะรู้สึกว่าคุณคุมเกมได้แต่มันไม่เป็นขนาดนั้นไพ่คุณเล็กกับการ กว่าแฟนของคุณนะคะ หญิงราศีสิงห์เป็นคนตรงไปตรงมากล้าได้กล้าเสียและกล้าตัดสินใจด้วย ถ้าคุณไม่ให้เกียรติเขา เขาก็จะมองว่าคุณไม่คู่ควรที่จะยืนข้างเขานะคะ หญิงราศีสิงห์ค่อนข้าง มีจุดยืนของตัวเองและสามารถที่จะอยู่ด้วยด้วยตัวเองแบบสวยๆรวยๆแซ่บๆนะคะ บอกเอาไว้ก่อน ผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่น่ารักขอให้คุณอ่ะอย่าโกหกหรือว่าอย่าหนีไปมีใครนะคะ อย่าลุ่มหลงเงา อย่าลุ่มหลง ความลึกลับความมีเสน่ห์ของเพศอื่นนะคะ จนบดบังความรู้สึกที่คุณต้องซื่อสัตย์กับแฟน อันนี้ขอเตือนชายราศีมังกรด้วย ในส่วนของหญิงราศีสิงห์บอกได้เลยค่ะ คุณต้องใจเย็นๆนะคะ มาดูไพ่สำรับที่สองว่าเขาสอดรับเป็นยังไง เขาบอกว่ารักในสิ่งที่ทำแล้วก็เห็นไหมบอกแล้วหญิงราศีสิงห์เนี่ยกำลังจับพิรุธอยู่นะคะ รักในสิ่งที่ทำการคุ้นคิดแล้วก็สมองเศรษฐี เห็นไหมคะ สมองเศรษฐีเกิดขึ้น นั่นแสดงว่าแล้วเขากำลังคุ้นคิดและถ้ารักนี้ไม่ดีเขาจะไม่อยู่ให้ติดคุกแบบนี้จะไม่อยู่ในมุมที่เศร้า ผู้หญิงราศีสิงห์เป็นคนที่รักตัวเอง เป็นคนที่รัก ในชีวิต รักความฝัน รักความสำเร็จ แล้วก็รักความเป็นตัวเอง แล้วก็หยิ่งทะนงในตัวเอง เพราะฉะนั้นมังกรเนี่ยก็หยิ่ง สิงห์ก็หยิ่ง หยิ่งทั้งคู่ แต่ว่าครั้งเนี้ยถ้าถ้ามังกรผิด สิงห์พร้อมจะ ตัดสินแล้วก็ยุติความสัมพันธ์ได้นะคะ เพราะฉะนั้นต้องเตือนไว้ก่อน และความสัมพันธ์ของชายราศีมังกรและหญิงราศีสิงห์ช่วงนี้นับไปอีกหนึ่งเดือนอาจจะมีปัญหา อาจจะมีเรื่องของบุคคลที่สามจนทำให้ต้องรับรู้และตัดสินใจในชีวิตและเดินออกจากกันและกันได้ เพราะฉะนั้นขอให้ตอนนี้กลับมาเป็นคนดีๆ กลับมาเป็นคนรักกันดีกว่า มันจะโสภากว่านะคะอ่ะเป็นกำลังใจให้ชายราศีมังกรหญิงราศีสิงห์คนที่ได้เลือกไพ่กาแล็กซี่กองนี้นะคะ จบคำพยากรณ์ค่ะ เป็นกำลังใจให้นะ ไปต่อนะคะ มาดูความรักชายราศีมังกรหญิงราศีสิงห์กองที่สองนะคะ คนที่เลือกไพ่กองต้นไม้นี้นะคะ ชายมังกรหญิงสิงห์ความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นอย่างไงบ้างนับจากนี้ไปหนึ่งเดือนนะคะ คลิปนี้ไม่มีวันหมดอายุนะคะ คุณมาดูเมื่อไหร่นั่นคือโชคชะตานำพาให้คุณได้ไขปริศนาในสิ่งที่คุณคาใจและคุณจะได้คำตอบนะคะ โอ้ Ten of Pentacles นะคะ ชายราศีมังกรหญิงราศีสิงห์ ความรักเป็นยังไง ไม่ค่อยจะโรแมนติกเท่าไหร่ เหมือนต่างคนต่างมีโลกส่วนตัว เวลามีปัญหาก็ไม่ค่อยที่จะปรึกษาหารือกันเท่าไหร่นะ เพราะอะไรเอ่ย แต่ห้าใบมาละยังไม่มีบุคคลที่สามนะคะ ขอดูให้ละเอียดนิดนึง แต่ก็มีเรื่องของความคิดมาก กังวลใจว่าเขาจะใช่คู่ของเราไหม อ่า หญิงสิงห์กังวลใจนะคะ เผากิเลสในใจ หมอว่าต้องเปิดไพ่สองสำรับเพื่อย้ำชัดว่าคำพยากรณ์ไปในทิศทางเดียวกัน เพื่อให้เกิดความแม่นยำที่ดีที่สุดนะคะ มาแล้วค่ะ คนที่เลือกไพ่กองต้นไม้นี้นะคะ บอกได้เลยนะ บอกได้เลยว่าความรักของคุณเนี่ยมันยังไม่ได้มีบุคคลที่สามนะ แต่ถ้ามันจะมีความความรู้สึกที่มันไม่โอเคกัน หรือว่าจะมีปัญหากัน หรือว่ามีอะไรที่มันจะบั่นทอนความรู้สึกซึ่งกันและกัน มันคือการไม่มีเวลาให้กันมันคือเรื่องนี้เลย เพราะอะไรรู้ไหม คนชายราศีมังกรมุ่งหวังความสำเร็จ มีเป้าหมายในชีวิต อยากแสวงหาความรู้ อยากจะทำอะไรให้ประสบความสำเร็จ และอยากทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันดีที่สุดในวัยของเขาที่เขากำลังเป็นอยู่ ในขณะเดียวกันหญิงราศีสิงห์ เป็นคนที่ต้องการเวลา ต้องการความรัก ความเอาใจใส่ นะคะ และต้องการคำพูดหวานๆจากแฟนเราที่เป็นชายราศีมังกร อยากได้ อยากให้เขาพูดหวานๆ ดูแล take care เหมือนแต่ก่อน เหมือนนับหนึ่ง อยากจะบอกว่าคุณต้องใจเย็นๆนะคะ เขากำลัง พยายามทำตัวเองให้จากจุดที่เป็นแบบว่านับหนึ่งเนี่ย ให้ไปก้าวกระโดดมาสิบ หนึ่งมาสิบไม้เท้าคืออยากประสบความสำเร็จ อยากมีเงินมีทองมีความมั่นคง มีครอบครัวที่ดี เพราะฉะนั้นตอนนี้เขาพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างแสวงหาจุดที่มันไปถึงความฝันเขาให้ได้เร็ว ช่องทางนี้มันดีกับเขาไหมช่องทางนี้เสี่ยงไปไหมการทำงานตรงนี้เป็นยังไงการต่อยอดธุรกิจเป็นยังไง หัวสมองเขามีแต่เรื่องงาน แถมติดได้ไพ่ฤาษีคือไม่ได้คิดเรื่องคาวโลกี ไม่ได้คิดจะมีคนที่สองไม่คิดจะไปเที่ยวผู้หญิง นั่นหมายความว่าอะไร เขาอยากทำให้ครอบครัวประสบความสำเร็จค่ะ เขามีต้นแบบมาจากที่คนนี้จะมีต้นแบบอยู่สองประเภท หนึ่ง ถ้าไม่แบบว่าครอบครัวอยากประสบความสำเร็จเหมือนคนในครอบครัว สอง ก็อยากประสบความสำเร็จเพื่อที่จะให้ทัดเทียมกับเพื่อน เพื่อนสนิทมิตรสหาย อยู่ในกลุ่มที่ประสบความสำเร็จเขาก็พยายามถีบตัวเองเช่นกัน เพราะฉะนั้นเขาจะเป็นคนที่ไม่หยุดคิด หยุดแสวงหาความรู้ หยุดที่จะ คือขนาดนอนเนี่ยสมองยังทำงานในเรื่องของธุรกิจเลย เรื่องของการเรียนเลย เพราะฉะนั้นนี่แหละค่ะคือดาบแปด เพราะว่าอะไร เพราะว่าผู้หญิงอ่ะอยากได้การทนุถนอมจากชายราศีมังกรหญิงสิงห์เนี่ยอยากได้มาก อยากให้ผู้ชายพะเนาพะนอ อยากให้เอาใจ อยากให้พาไปนู่นไปนี่มีคำหวานดูแล take care เอาใจใส่อะไรคะคุณขา เนี่ยแหละค่ะ มันเป็นดาบแปดพันพันธนาการคุณหญิงราศีสิงห์อยู่ก็เพราะอะไร เพราะว่าเขากำลังพัฒนาตัวเอง คุณต้องเข้าใจ และถ้าคุณอยากจะเข้าใจเขามากกว่านี้ดูสิคิดมาก นอนก็คิดมากแฟนไม่เหมือนเดิม แฟนเป็นอะไรหรือเปล่าทำแต่งาน หมอวาดมองแล้วว่าเวลาและคำพูด ความจืดชืด ความไม่โรแมนติกมันเกิดขึ้นระหว่างความสัมพันธ์ของคู่นี้ชายชายมังกรหญิงสิงห์นี้ แต่บอกได้เลยเดี๋ยวมันจะผ่านไป มันจะพัดผ่านไป เมื่อทุกสิ่งทุกอย่างหนึ่งเหรียญคือมั่งคั่ง คือเป็นที่พอใจของฝ่ายชาย ขอให้ฝ่ายหญิงเนี่ยมีหน้าที่เป็น Queen of Cup คือให้กำลังใจเขา เขาเหนื่อยงานมาก็ให้กำลังใจนวดมั่ง เอ่อ หาน้ำเย็นให้กินมั่ง ดูแล แค่นี้ความโรแมนติกเล็กๆเนี่ยมันก็เกิดขึ้นแล้ว หรือดูจากการกระทำเขาว่าถ้าเขาไม่เจ้าชู้ เขาแค่ขาดความโรแมนติก ก็อย่าไปตีโพยตีพาย อย่าไปน้อยใจ อย่าน้ำนั่งน้ำตาไหล อย่าไปดูซีรีส์เกาหลีว่าแฟนเราต้องเหมือนลีมินโฮ แน่เข้าใจไหมคะ Judgment เกิดขึ้นคืออะไร ฟ้าดินลิขิตแล้วว่าคุณกำลังเจอสถานการณ์แบบนี้ คุณรอการหลุดพ้น เพราะฉะนั้นแฟนคุณก็รอการหลุดพ้นจากจุดตรงนี้สู่การพัฒนาที่ดีขึ้น คุณก็ต้องรอรอที่เขาเรียกว่ารอหลุดพ้นจากบ่วงอารมณ์ความรู้สึกที่เป็นแบบนี้ แหมดูตัวเองหน่อยนะคะ หญิงสิงขาคุณดูค่ะ เออ ถ้าเขาแฟนเขามีคนนอกมีคนอื่นแบบชุบเลี้ยงหรือมีลูกไปแอบมีลูกกับใครค่อยว่าไป แต่ตอนนี้เขากำลังทำงานอยู่นะคะ เขาก็ปรารถนาให้คุณเนี่ยเข้าใจเขาแล้วก็เขาก็มองว่าเขาอยากจะทำให้ครอบครัวประสบความสำเร็จเขาก็รักคุณแหละ แต่สิ่งหนึ่งที่จะบั่นทอนคุณคือถ้าคุณ อ่า อ่า ต้องการบางสิ่งบางอย่างแล้วเขาทำให้ไม่ได้ มันจะกลายเป็นว่าขอห่างนะ อันนี้ต้องระมัดระวังเพราะเก้าดาบเกิดขึ้นแปดดาบเกิดขึ้นอยู่ดีๆเขารู้สึกว่าในเมื่อคุณไม่เข้าใจผมขอห่างแล้วกัน หรือว่ากลับกันถ้าผู้หญิงบ้างาน ผู้ชายต้องการความโรแมนติก ผู้หญิงก็จะเป็นฝ่ายหญิงสิงห์ก็เป็นฝ่ายขอห่างเช่นกัน คือมัน มันอยู่ที่ว่าใครจะรู้สึกว่าขอห่างก่อนแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นต้องประคับประคองความรู้สึกดีๆเลยนะคะ อย่าทำเป็นเล่นไปนะคะ แล้วทีนี้หมอวาดบอกว่าไพ่ Judgment เกิดขึ้น Judgment เนี่ยคือเราวางแผนอะไรไม่ได้ เรากะเกณฑ์ไม่ได้ เราต้องอลุ่มอร่วยไปตามสถานการณ์ของกันและกัน เพราะฉะนั้นการนัดกันของคุณจะมีการคาดเคลื่อนหรือผิดนัด จะชวนไปเที่ยวแต่ก็ผิดและทำงาน ชวนจะไปก็ไม่ว่างขึ้นมาแล้ว คุณก็เสียใจร้องห่มร้องไห้หญิงสิงห์เอาเป็นว่าคุณใจเย็นๆ ช่วงนี้มันจะเป็นช่วงของการ ทดสอบความรัก ความสามารถ บทบาทในชีวิต คุณมีหน้าที่ให้กำลังใจซึ่งกันและกันพอนะคะ คุณต้องเหมือนน้ำเย็นเข้ารูปทุกสถานการณ์แล้วมองบวกเอาไว้นะ ถ้าคุณมองบวกความสุขความเสรีภาพของคุณน่ะในบ้านของคุณมันดีเชื่อหมอว่าเถอะนะคะ ทีนี้พอมาดูไพ่กองที่สองว่าเขาสอดรับกับสิ่งที่หมอว่าได้สื่อสารจากไพ่กองแรกไหม กองที่สองพยายา อ่า พยา เขาเรียกว่าพยากรณ์เหมือนกันในทิศทางเดียวกันเลยค่ะ เขาบอกว่าเผากิเลสในใจ คุณต้องเผากิเลสในใจที่มันพันธนาการคุณอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรู้สึกเกิดที่เราต้องการ บางครั้งเราต้องมองความเป็นจริงด้วยแฟนเราเนี่ย เขากำลังทำอะไรอยู่ ชายมังกรทำอะไรอยู่ แต่ถ้าชายมังกรเจ้าชู้นะเราค่อยว่าอย่าง แต่ดูจากไพ่ตรงนี้ที่คุณเลือกเขาก็ไม่ได้ถึงขั้นนั้น เขาก็ยังถีบตัวเองจากจุดที่อยู่ให้มันดีขึ้นนะคะ สอง เผากิเลสในใจ เผาไปเลยค่ะ คุณคิดว่าเขาจะนู่นจะนี่เผาไปก่อน หารายได้เสริมหาเงินค่ะ คุณช่วยเขาหาเงิน คุณหาเงินในส่วนของคุณ เขาหาเงินในส่วนของเขา มันจะได้ลงเอยแบบ happy ending เรามีตังเขามีตัง ครึ่งครึ่งกันไปดีไหมอ่ะ ใช่ ไพ่ต้องการบอกว่าในทิศทางเดียวกันทั้งสองสำรับเลย คุณอย่าไปคิดเผากิเลสทุกอย่าง และมุ่งหน้าหาเงินหาทองดีกว่า ทำครอบครัวให้มั่งคั่งจากประสบการณ์ความสามารถของคุณ อย่าไปคิดเยอะ ถ้ารู้สึกว่าเรากำลังจะทุกข์อีกแล้ว ให้เผามันซะนะคะ แล้ว ไพ่ยังบอกอีกทางออกหนึ่งก็คือดูลมหายใจ ใจเย็นๆ เจริญสติ เจริญสมาธิ เจริญปัญญา ใช้สมองกับหัวใจควบคู่กัน นั่นหมายความว่าไพ่ต้องการสื่อว่าไพ่สำรับที่หนึ่งอ่ะเขาออกมาในทิศทางที่ถูกต้องแล้ว ไม่ว่าทุกความสัมพันธ์มันต้องใช้ความรู้สึก แต่ถ้าใช้ความรู้สึกอย่างเดียวมันคือความทุกข์ แต่ถ้าเอาหัวใจและไอ้ความอารมณ์เนี่ย เรื่องของอารมณ์ความรู้สึกหัวใจเนี่ย ผูกไปกับปัญญาด้วย คุณก็จะมองออกว่าณปัจจุบันนี้เขาเป็นยังไง เขาทำอะไรอยู่ แล้วเราควรทุกข์กับสิ่งที่เขาทำไหม ชายมังกรกำลังทำอะไรอยู่ แล้วเราไปทุกข์ในสิ่งที่เขากำลังพัฒนาตัวเอง มันสมควรทุกข์ไหม แต่ถ้าเขาไปมีคนอื่นแล้วเรามาทุกข์เนี่ย ว่ากันไป จัดการไปทีละเรื่อง เราต้องดู เราต้องเอาความรู้สึกผูกรั้งกับปัญญา ก็คือเอาปัญญามองเหตุและผล และใช้ใจตัดสินว่าควรทุกข์ไหม สมองคอยสั่งอีกทีมึงว่าจะทุกข์ทำไมหัวใจในเมื่อเขาหาเงินอยู่แน่เห็นไหมคะ ต้อง balance ความรู้สึกซึ่งกันและกัน ไพ่บอกแล้วอย่าไปคิดมาก อย่าไปคิดเยอะชีวิตคือการที่เราจะต้องสร้างมันด้วยกัน ถ้าคุณตกลงเป็นคู่รักกันแล้ว เพราะฉะนั้นชายราศีมังกรหญิงราศีสิงห์จะรับนับจากนี้ไปหนึ่งเดือน เอาใจใส่ซึ่งกันและกัน แล้วก็เข้าใจอีกฝ่ายมากๆ อีกฝ่ายก็เข้าใจเรามากๆ ความรักของคุณในหนึ่งเดือนข้างหน้าต้องเสียสละซึ่งกันและกัน แล้วก็ประคองความสัมพันธ์อย่างชื่นมื่น ให้กำลังใจจะเป็นน้ำหล่อเย็นน่ะให้พวกคุณสองคนเนี่ยผ่านวิกฤตนี้ไปได้นะคะ มันคุยกันบ่อยๆ ทักไลน์น่ารักน่ารัก แต่ไม่ใช่ว่าทักไลน์แล้วหญิงหญิงสิงห์ตอบเดี๋ยวนี้นะ ตอบเดี๋ยวนี้นะ เราทักเพราะความเป็นห่วง ตอบไม่ตอบไม่เป็นไร เขาว่างไม่ว่างไม่เป็นไร อย่าคิดเยอะ จบไหมคะ จบนะ เออ นี่คือสิ่งที่หมอวาดอยากจะพยากรณ์หนึ่งเดือนข้างหน้าของชายราศีมังกรกับหญิงราศีสิงห์ความรักจะเป็นอย่างไรต่อไปสถานการณ์ตอนนี้เป็นอย่างไรก็หาแนวทางหาทางออกให้แล้วไพ่สองกองโชคชะตาสองสำรับบอกคุณแล้วอยู่ที่คุณแล้วนะคะ ด้วยรักและปรารถนาดีหมอวาด Amazing Tarot ฝากกดติดตามหมอวาดด้วยเด้อนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีจ้า